อ่า กุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยก็รวมลงอยู่ที่ความไม่ประมาทอย่างเดียวเนี่ย ถ้าใครทำได้โดยที่ อกุศลไม่มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส พระศาสดาบอกบุคคลนั้นจะปรินิพพานในอัตภาพนั้นนั่นเอง อืม
พระอาจารย์จะสร้าง เอ่อ
อ่า
สถานปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ที่ไหนคะตรงไหนบริเวณ
ก็ใช้ใช้ที่กุฏาคารศาลานี่แหละ
แล้วปัจจัยต้องใช้เยอะไหมคะก็คือไปซื้อเต็นท์
ใช่ ก็แค่ไปซื้อเต็นท์
แล้วก็สร้างห้องน้ำ
ใช่ใช่
ต้องมีญาติโยมอยากมาปฏิบัติกับพระอาจารย์มากเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวก็จัดคิว <laughs> จัดคิว
น่ารักมากเลยน้องตาเนี่ยค่ะ
อืม
โยมโยมแล้วก็อุ่นใจมากที่เขาดูแลพระอาจารย์คณะสงฆ์ดีดีค่ะ
นะ <laughs>